การพูดรายงาน สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพูดรายงานกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การพูดรายงานคือการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ผู้รายงานจะไปค้นคว้าหาความรู้เรื่องต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายมานำเสนอให้ผู้อื่นฟัง ผู้ฟังก็จะได้ความรู้หลายเรื่องโดยไม่ต้องค้นคว้าทุกเรื่อง คุณครูคะ แบบนี้การพูดรายงานก็จัดอยู่ในรูปแบบของการพูดที่มีการเตรียมการล่วงหน้าใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของการพูดรายงานกันบ้างนะคะ องค์ประกอบของการพูดรายงานประกอบด้วย ผู้พูด สาร เครื่องมือสื่อสาร ผู้ฟัง และการตอบสนอง
คุณครูครับ แล้วการพูดรายงานนั้นต้องมีหลักปฏิบัติในการพูดหรือเปล่าครับ
มีสิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการพูดรายงานเริ่มจาก เลือกหัวข้อเรื่องและหัวข้อย่อยที่น่าสนใจที่ควรรู้ ต่อไปคือกำหนดวัตถุประสงค์ของการรายงานเรื่องนั้นๆ ต่อไปคือแบ่งเวลารายงานแต่ละหัวข้อให้พอเหมาะไม่ยาวเกินไป ใช้เวลาการรายงานให้เหมาะสมและเลือกใช้สื่อที่หลากหลายประกอบการรายงาน เช่น ร้องเพลง เชิดหุ่น ใช้วีดิทัศน์ ใช้แผนภาพความคิด และอื่นๆอีกมากมาย พูดออกเสียงชัดเจน ถูกต้อง มีจังหวะวรรคตอน เน้นในสิ่งที่ต้องการให้ผู้ฟังสนใจ สรุปภาพรวมของสาระความรู้ที่รายงาน เปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถามในช่วงสุดท้าย
คุณครูครับ แล้วอย่างนี้คุณครูมีวิธีการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้พูดรายงานอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ การพัฒนาบุคลิกภาพของผู้พูดรายงานนั้นไม่มีอะไรมาก เราสามารถทำได้ดังนี้ การสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง การแก้ไขข้อบกพร่องด้านภาษา และการมีคุณธรรมในการพูดค่ะ คุณครูคะ แล้วการพูดรายงานนั้นมีการประเมินผลการพูดด้วยหรือเปล่าคะ มีจ้า การประเมินผลการพูดรายงาน หลังการพูดทุกครั้ง ผู้พูดที่ดี ควรจะประเมินผลการพูด เพราะจะได้นำผลจากการประเมินไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป การประเมินผลการพูดรายงานอาจทำได้ดังนี้ ประเมินการพูดด้วยตนเอง พิจารณาจากความรู้สึกพึงพอใจของตนเอง อาจประเมินจากปฏิกิริยาจากผู้ฟังประกอบ เช่น สีหน้า เสียงปรบมือ ความตั้งใจฟัง ประเมินผลโดยผู้อื่น ให้ผู้อื่นช่วยวิจารณ์การพูดว่ามีข้อดี ข้อบกพร่อง ควรแก้ไขในจุดใด นักเรียนคะ นักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าการพูดรายงานนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตนักเรียนทุกคน เพราะในการเรียนจะต้องประสบกับการพูดรายงานอยู่เสมอ แม้กระทั่งถึงวัยที่เราทำงานแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นวิธีการพูดรายงานที่ถูกต้องก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้าม หรือทำข้ามขั้นตอนของวิธีการพูดรายงาน เพื่อให้การรายงานของเรานั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ครูหวังว่าสิ่งที่เรียนไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในภายภาคหน้านะคะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ